สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันจากช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราว ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศนะครับ สื่อต่างประเทศรายงานข่าวว่าเรือรบแอสมิรัลกอชคอฟของกองทัพเรือรัสเซียประสบความสำเร็จอีกครั้งในการยิงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง Zircon ใส่เป้าหมายภาคพื้นดินด้วยความเร็วการยิง 7 มัคและพิสัยการยิงสูงกว่า 350 กิโลเมตร กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่าตามข้อมูลการควบคุมขีปนาวุธ Zircon ประสบความสำเร็จในการพิชิตเป้าหมายอย่างแม่นยำด้วยพิสัยสูงกว่า 350 กิโลเมตรเป็นการยืนยันคุณสมบัติทางยุทธวิธีและทางเทคนิคของขีปนาวุธ Zircon และ ความเร็วอยู่ที่ 7 มัคก็คือ ราวๆ 8,575 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรือรบแอสมิรัลกอชคอฟทำการยิงในน่านน้ำของทะเลขาวส่วนเป้าหมายบนภาคพื้นตั้งอยู่บนชายฝั่งของทะเลบาเรนส์ทั้งนี้กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่ามีแผนที่จะติดตั้งขีปนาวุธ Zircon บนเรือดำน้ำและก็เรือผิวน้ำของกองทัพเรืออีกด้วยนะครับ สำหรับขีปนาวุธเร็วเหนือเสียง Zircon นั้นเนี่ยนะครับก็ก่อนหน้านี้เคยมีการทดสอบไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม ปี 2563 ตอนนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นการทดลอง โดยมีการยิงขีปนาวุธเนี่ยระยะไกลกว่า 450 กิโลเมตรนะฮะใช้เวลาเดินทางประมาณ 4 นาทีครึ่ง นะครับ ก็ เป็นการทดสอบจาก ทะเลเหมือนเช่นเดียวกันนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยนะครับเป็นการยิง จากทะเลขาวนะครับไปใส่เป้าหมายอยู่ในทะเลบาเรนส์ นี่ฮะ ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทางด้านกองทัพเรือนั้นของรัสเซียนั้นเนี่ยครับประสบความสำเร็จจากการทดสอบขีปนาวุธ สำหรับขีปนาวุธของ Zircon นั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นขีปนาวุธเร็วเหนือเสียงที่ถูกกล่าวขานว่าเป็นขีปนาวุธที่ยากต่อการหยุดยั้ง ก่อนหน้านี้ทางด้านกองทัพสหรัฐอเมริกาเคยออกมาบอกนะครับว่าขีปนาวุธชนิดนี้เนี่ยนะครับมัน มีโอกาสที่จะเอาชนะได้ยากและก็ยากต่อการป้องกัน เพราะว่ามันขับเคลื่อนด้วยความเร็วที่ เร็วได้สูงสุดถึง 8 มัคด้วยกันนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับมันยังสามารถที่จะทำลายล้างสิ่งกีดขวางได้อย่างแม่นยำ และ ตามที่ผู้นำรัสเซียก็คือประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเคยพูดเอาไว้ว่าขีปนาวุธชนิดนี้มันสามารถที่จะทำลายเป้าหมายได้ทั้งในทะเลแล้วก็บนฝั่ง นะครับแล้วสามารถทำลายเป้าหมายได้อย่างแม่นยำอีกด้วยและที่ผ่านมาจากการทดสอบนั้นก็พบว่าแม่นยำ อย่างที่มีการ ได้ พูดถึงศักยภาพเอาไว้ก่อนหน้านี้อย่างชัดเจนครับ